ก็ไกลก็ไกล วันนี้มีลมแรงมากเลย ลมแรงฝนจะมาแรงๆแล้วนี่ครับ เหมียวเหมียวไกลๆระวังนะลูก ลมมาอย่างแรงเลยต้นไม้จะหักไหมลูก ต้นไม้ใหญ่จะหักไหม ถ้าต้นไม้นี่หักลงมาก็ บ้านน้องแม่และกุฏิหลวงปู่ โอ้ลมแรงแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณ สถานที่แห่งนี้ ปกปักรักษาปัดเป่าพ้องภัยให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ให้ทุกชีวิตอยู่รอดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด น้องเหมียววางลูกนะลงมาดู แมวเหมียวเล็กแมวน้อยมีเล็กแมวน้อย มานั่งเล่นกัน หมดได้เล่นรับลมลูกลมมาฝนจะตกนะ ฝนจะตกเนาะ แล้วก็ วันนี้ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเลยนะ มา ทำงานด้านในภายในกุฏิในบ้านน้องเหมียวอยู่นะ เพิ่งมาเมื่อวาน <laughs> วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วครับ ก็มาดูหญ้าหญ้ารก หญ้ารกถ้าหญ้ารก โอกาสที่งูเงี้ยวเขี้ยวขอจะเข้ามาก็ขึ้นมาหาก็ มีอยู่นะถ้าน้ำมาฝนตกเยอะๆเพราะว่าเราเป็นป่าเนาะ ป่า ด้านหลังก็เป็น ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำเนาะ <laughs> น้ำก็มาขึ้นมาทางนั้นได้ น้ำขึ้นมาก็ทำให้ถ้าน้ำมาก งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็หลบน้ำหนีน้ำขึ้นมาอยู่บริเวณนี้ เหมือนปีที่ผ่านมา กินแมวงูเหลือมมากินแมวกินไก่ไปหลายตัวครับก็ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ รับชมใหม่ก็สามารถเข้าย้อนดูได้นะ ย้อนดูได้ว่า งูเหลือมกินแมววัดโป่งชัยนะ พิมพ์เข้าไปเลยนะ ชื่อเรื่องมัน <laughs> ชื่อเรื่องมันว่างูเหลือมเข้ามากินแมววัดโป่งชัย ก็จะเห็นนะ มันมีคลิปในคลิปมีข่าวมีช่องนั้น ถ้าเราไปค้นหาไล่ดูนี่มันจะเยอะ จะยาวหาอาจจะจะเห็นยาก ก็พิมพ์เข้าไปนะ งูเหลือมกินแมววัดโป่งชัยงูเหลือมกินแมวกินแมวกินไก่วัดโป่งชัย จะเห็น ย้อนดูภาพเก่าๆบ้างนะครับ ถ้าเราดูภาพใหม่ๆบางครั้งเรื่องราวก็ เดินหน้าไปเรื่อยๆนะไม่ได้เห็นในอดีต ก็ลองย้อนกลับไปดูภาพในอดีตที่ผ่านมาบ้างไม่นานเท่าไหร่ ปีที่แล้วนี่เอง ปีที่แล้วปี หกหกหกเจ็ด น้ำก็เข้ามาล้อมวัดไว้หมดออกไปไหนไม่ได้หลวงปู่ก็ออกไปได้อยู่ในวัดนี่แหละ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะมามากแค่ไหน น้องๆเหมียวก็ <laughs> เล่นกันสนุกเลยครับ น้องเหมียวเล่นกันสนุกเลย ในการถ่ายภาพแต่ละ คลิปนะ <laughs> ภาพอาจจะไม่นิ่งเพราะหลวงปู่ จะพยายามถ่ายให้เห็นรวมรวมๆภาพรวมๆเยอะๆไม่ได้เจาะจงเฉพาะเหมียวใดเหมียวหนึ่งก็เลยเห็นรวมๆ กล้องก็เลยแพนไปเรื่อยๆก็ทำให้ภาพไม่นิ่งก็ แต่แต่ก็ได้เห็นภาพรวมๆได้ได้กว้างขึ้น จะได้รับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆ ตรงนี้ปีที่แล้วที่มีดอกไม้ดอกดาวเรืองขึ้น แต่ปีนี้ผักหนามขึ้นนะ หลวงปู่จะถอนคนเดียวก็ถอนไม่ไหว ก็เดี๋ยว จะ ติดต่อ คนมาช่วย <laughs> ช่วยทำคือจ้างเขาแล้วนะ ถ้าไม่มีใครก็ต้อง ซื้อน้ำมัน ใส่เครื่องให้พี่หนานสยามมาช่วยตัด ตัดก็ต้องเก็บด้วยนะตัดก็ต้องเก็บต้องเผา ตรงนี้หลวงปู่ไม่อยู่ กิ่งไม้หักมาตรงนี้เลยฮะ หักมาก็ไผ่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่แห้ง หักโค่นลงมา แต่ยังดีไม่โดนไม่ได้เข้าไปในบ้านน้องเต่าทอง บ้านเต่าทองอยู่ในนั้น เต่าทองอยู่ในนี้นะ ถ้าบางอย่าง ทำเองได้ก็ทำนะ แต่ไหนที่หนักเกินก็ทำไม่ได้ก็ก็ ต้องหาคนมาช่วย หาคนมาช่วยช่วยเขาหามา ก็ต้องให้ ให้ค่า ค่าแรงค่าน้ำมันค่าเหนื่อยค่าเสียเวลาเขาเนาะ เพราะทุกคนที่นี่ก็ก็ทำงานกับการเกษตร ทำไร่ทำนาของเขาเนาะ ถ้าเราไปวานเขามานี่เขาจะ เขาก็ต้องทิ้งงานทางโน้นมางานก็จะเสียอีก ดังนั้นก็ต้อง จ่ายค่า เป็นค่าแรงค่าเหนื่อยค่า เสียเวลาเขาเนาะ เมื่อปีที่แล้วจ้างคนมาตัดหญ้าตรงนั้นที่ กัน แนว ไม่ให้งูเหลือมเข้ามานะแล้วก็ ซื้อน้ำมันให้เขาหนึ่งพันค่าแรงตัดอีกพัน เป็นสองพัน <laughs> ก็ แต่ว่าการตัดหญ้า ในงบสองพันนี่ก็ไม่ได้ว่า ตัดแล้วมันจะเตียนตลอดไปนะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกเพราะ เราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นเป็นพืชเป็นเป็นเนาะเป็นพืชเป็น ต้นไม้ต้นหญ้าเขาก็ต้องขึ้นตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เราก็ตัดได้ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น สักเดือนหนึ่งเขาก็ยาวขึ้นมาอีก เนาะ เพราะเป็นพืชเป็นพืชที่ เป็นธรรมชาติของพืชเนาะ จะไม่ได้ตัดแล้วครั้งเดียว หมดไปเลยไม่ไม่ไม่หมดก็ขึ้นมาอีก เป็นธรรมดาเนาะอันนี้หลวงปู่ก็นำภาพ บรรยากาศช่วงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ถ้าสถานที่สะอาด น้องเหมียวก็วิ่งเล่นไปเนี่ยสบายเลย ข้างบนก็ต้องตัดด้วยนะบางกิ่งบางกิ่งต้องตัดออกเพราะว่า มันจะหักลงมา หักลงมาใส่ ตัดข้างบนตัดข้างล่างเก็บ ไปทิ้งไปให้สถานที่ได้กว้างขวางได้สะอาดสะอ้าน ก็เป็นช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นเนาะเดี๋ยวหน้าแล้งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอีกแบบหนึ่ง หน้าแล้งใบก็ร่วงลงมา แต่หน้าฝนนี้ก็ใบแตกแตกกิ่งแตกก้าน ทำให้ ดูแล้วร่มรื่น ร่มรื่น แต่ว่า มีทั้งทั้งดีทั้ง ทั้งดีทั้งไม่ดี <laughs> ความดีคือช่วยให้เราร่มรื่นร่มเย็นที่ไม่ดีก็คือ ก็นำพาสิ่งที่ <laughs> เป็นอันตรายมาให้เรา <laughs> เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงพิษ ทั้งงูทั้ง สัตว์มีพิษต่างๆเนาะ และ ยุง <laughs> ยุงก็เข้ามาด้วย ครับก็ ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะน้องๆเหมียวมาวิ่งเล่นกันเนี่ย ครับเดี๋ยว ถ้ามี <laughs> มีงบประมาณก็ รีบจัดการทำ ก่อนที่จะเข้าพรรษานะเดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วก็ วัดจะรก เดี๋ยวต้องทำเนาะถึงเข้าพรรษาต้องทำถ้า ได้เร็วก็ทำทำเร็วจะได้สะอาดสะอ้านเร็วขึ้น ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่ ทุกคนทุกท่านมีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ร่วมกัน ดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัย ดูแลเสนาสนะวัดวาราม แต่หลวงปู่พูดอยู่เสมอว่า ชีวิตเราสั้นชีวิตเราสั้นสั้นจริงๆไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราก็ต้องจากกันไปนะ แต่ขอในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่ลมหายใจอยู่เนี่ย มุ่งมั่นสร้างคุณงามความดีไว้นะ สร้างคุณงามความดีไว้สร้างไว้ก็มี มีประโยชน์ ในโอกาสในอนาคตข้างหน้าให้คนรุ่นหลังได้เข้ามา เข้ามาสืบต่อสืบสานต่อไปนะ อย่างเช่นสถานที่แห่งนี้บรรพบุรุษสร้างไว้เมื่อสมัยนู่นหลายร้อยปีก่อนนู่น เราเกิดมาไม่รู้กี่กี่ชาติแล้วนะก็ยังได้มาพบประเจอมาเห็นอยู่นะ สถานที่แห่งนี้นะ เราก็อนุรักษ์กันไว้รักสืบไปครับ และ ดูแลให้ทาน สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ เราให้ ที่อยู่อาศัยเขาได้อยู่ได้กินเขามีความสุข เราเห็นเราได้ดูได้ชมเราก็มีความสุขไปด้วยนะ หลวงปู่ก็พยายามเนี่ยมีเวลาทุกอย่างก็ต้องจะทำให้ ดีที่สุด ตามที่เรามีกำลัง กำลังกายกำลังใจกำลัง ปัจจัย ข้อความบางอย่างต้องใช้ปัจจัย ใช้กำลังกายเดียวก็ไม่ไหวเราก็ได้นิดเดียวเนื้อนะเดียว อย่างใบไม้เนี่ยถ้ากวาด กวาดก็ได้น้อยเดียว แต่ถ้า มีปัจจัยซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องเป่า ก็เร็ว การตัดหญ้าก็เหมือนกันตัดหญ้าเท้าถอนทีละต้นละต้น วันหนึ่งแปดชั่วโมงก็ได้นิดเดียวน้อยเดียว แต่ถ้าใช้เครื่องตัดก็ปืดแป๊บเรียบเดี๋ยวก็เรียบนะแต่ตัดการตัดนั้นก็ ทำให้ให้สะอาดได้แต่ว่า รากเหง้าตอเขายังอยู่เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ก็ ต้องตัดอีก ก็ต้องเป็นเช่นนี้นะเพราะธรรมชาติก็สร้างมาให้เป็นเช่นนี้ก็ต้องเป็นเช่นนี้ครับ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านขอ อานิสงส์ผลบุญทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ